วันนี้นะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวนะคะ
ทานข้าวนอกสถานที่
ผัวพามากินข้าวนอกบ้านค่ะ
คือ นอกมากเลย
แหลมแท่นดินแดนอันแสนไม่มีที่จอดรถค่ะ ไปเดินตลาด Walking Street ได้ตอนนี้มาตวง
ผมชื่ออาซิโม เนี่ย
ตลาดนั้นนี้มีของขายเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูวันหลัง
อืมวันหลังดีกว่าวันนี้คนเยอะมาก แล้วก็ที่จอดรถไม่มีเนี่ย ต้องมาหลอยจอดเขาตรงเนี้ย ความจริงลานจอดรถมันมีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นเลย แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะ กลับมาที่
สี่ห้าร้อยแล้วเนี่ย
กลับมาที่นี่อีกตุ๊กตานี่ตะกี้รีวิวยังไม่จบ
ห้าสิบบาท
อ้าว
ฮะ
เห็นนะหูมันไม่ค่อยดีอ่ะ